ตอนนี้ 11 ครึ่งแล้ว สมาชิกพร้อมเพรียง
Dia di ดินขาว tanah putih.
อาวุโสเราอาวุโสเราคนดัง คันนี้ใช่ไหมคันนี้ใช่ไหม นี่ สมกับวัย สมกับวัย คันเหลือง มาเมื่อกี้เหยียบขี้เลยขี้วัวผ่ากลางเลยแตกกระจาย เละเลยนะ นี่ดูเจ้าบ่าวดูเจ้าบ่าว สวย ประจำกลุ่ม โอ้ได้ พักหลังนี้น่าจะบวมขึ้นนะ
น่าจะบวมนะ
น่าจะบวม
นี่มันจะแห้งนะ
มันจะแห้ง ไอ้นี่ยืนกลางแดดไม่มีเงา
บวมขึ้นเหรอวะ
บวมขึ้น
เยอะป่ะ
นิดหน่อยเอง
มาแล้วต้องถ่าย
ต้องถ่ายหน่อย โอ้มืดเลยฝั่งนี้ มืดยังแสงไม่พอ
710 ดีเซล
นี่ผู้ใหญ่เราอยู่นี่นะนานๆทีนึงทับเสื้อสองชั้นมาเลยไม่รอด
ไม่หนีเมียมา
ปิดมาปิดมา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  นี่ เดี๋ยว นี่ดูเลยโอ้ย กันหมดกลอง
ดูแลก่อนดูแลก่อน
อะไรเงี้ย ใครเหยียบใครเหยียบใครเหยียบ ดูคันนู้น โอ้ยมีสองคันนี่หว่า โอ้ เอาเยอะ โอ้คันนี้สวยเว้ย แรงด้วย แล้วครับ โอ้อาคารหลังใหม่นี่
Belah ni kanan jalan, kalau kita alamat tu belah alih kiri jalan dia akak.
อันนี้มัสยิดนะครับชุดเก่า
Berbagai-bagai kuih dan juga minuman-minuman, ada sejuk, ada panas, ada susu, ada air dia akak. Dan untuk ni masing-masing untuk menuju ke
แต่จะว่าไปเสื้อนี่มาตรฐานนะทุกช็อตจะเสื้อนี้ตลอด <laughs> กูดูแต่เสื้อนี้แหละ เออ โอ้บิ๊กไบค์ดู มีที่นั่งไหมอ่ะ ส่วนใหญ่งานบุญของมัสยิดหรือว่าตาดีกานะครับจะเลี้ยงข้าวยำนี่ข้าวยำอันนี้ผลไม้ในฤดูกาล พิเศษหน่อยมีซุปครับ จัดโดยท่านอบต.กะลุวอ <laughs> สมาชิก โอ้ผู้ใหญ่เราแกะซุป ไหนของเราไม่มีไข่เลยโอ้ตอกกับหัวเลย <laughs> โอ้ ประธานเราอยู่ไหนอะ เฮ้เขาหาประธานอยู่ว่าประธานอยู่ตัวแม่ไม่ <laughs>
ข้าง
เฮ้ยสถิติกี่จานวันนี้ เช็คหน่อยเช็คหน่อย
เบิ้ล
เบิ้ล นี่ต่อ ไหน โอ้มีแล้ว โอ้ใครทิ้งหมวกนึง โหกินซุปเหรอโต๊ะนี้ โอ้ นั่น ไปรอปากซอย โอ้โห เหี้ยๆ เลย แวะละหมาด แวะละหมาด
ไม่พอใจ
บอกแล้วซื้อเกลือ สองเกลือ
นี่
ยกใส่เลย
เหมือนกัน เบาหวานกิน เสร็จงานมัสยิดเมื่อสักครู่นะครับ เราแวะบ้านแบปานะครับ เยี่ยมให้กำลังใจแม่บ้านแบปาเสียชีวิต
Ada pecah buku je kalau satu duit kau pecah perut abang. Oh. Ada. Kau tak apa. Alih buat, hei, alih foto ni. Baca, hei, baca alih foto. Oh, perut abang. Tak mana?
เลี้ยงอะไรกาแฟ Buat tua payah make lah.
Payah, payah.
Kau tua payah make. Saka tok si, teh o tok leh, kafe tok leh.
Di manis apa?
Oh, buka perut.
Tu kalau salah make warakah, sebab dia make warakah tu. Oh, ya, atas sebab kita tu buat.
Oh, tak payah. Tak payah.
Aduh, ya mean. บาปที่โยคนนั้นบาป
Honda Ceh, Honda Ceh. PD. Lok, lok, top, lok, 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 lok.
Jauh.
Honda Ceh, Honda Ceh. Rek.
Anu, mari mari je.
Borak tu eh. Nak ular.
Itu mana tu? Oh, ya, ya. Apa ya tu?
นี่ไปดูอะไร